สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็นการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์แล้วก็ปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองซึ่งเป็นว่านที่มีพลังด้านเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะครับผ่านพิธีทั้งฝ่ายฆราวาสนะครับทั้งฝ่ายพระโดยเฉพาะพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมนะครับครูบาอาจารย์ที่เด่นเกี่ยวกับเรื่องของตัวว่านนะครับปลุกเสกทั้งตัวว่านนะครับรวมไปถึงพิธีต่างๆก็เข้มขลังนะครับหรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาสนะครับที่เก่งเกี่ยวกับด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองได้เป็นอย่างดีนะครับเอาเป็นว่าสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่านร้อยแปดนี้นะครับมีกำลังพุทธคุณร้อยแปดอยู่ในตนเองนะครับสามารถใช้เกี่ยวกับด้านค้าขายเจรจาติดต่อว่าความนะครับก็ค่อนข้างเด่นหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสายเสน่ห์เกี่ยวกับความรักนะครับทำให้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับพูดจาอะไรออกไปคนก็จะหลงไหลเคลิ้มตามเราได้ง่ายนะครับหรือว่าเกี่ยวกับค้าขายนะครับเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นะครับขายอะไรก็สำเร็จขายอะไรก็สมหวังนั่นเองนะครับยังไงใครสนใจบูชาก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงการงานก่อนเลยอันดับแรกนะครับต้องขอบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยนะครับในเรื่องงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าข้อดีคือดาวประจำตัวของท่านเนี่ยคือดาวพฤหัสยังคงได้มาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชคอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับและที่สำคัญคือดาวประจำตัวท่านเนี่ยนะครับทำมุมส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวท่านก็คือตรีโกณถึงลัคนานั่นเองทำให้ชาวราศีธนูนั้นนะครับเรียกว่าตัวท่านเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ความสามารถนะครับมีโอกาสที่จะมีการเติบโตมีความก้าวหน้าในเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของด้านโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับและที่สำคัญดาวพฤหัสนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัสชานะครับการทำงานร่วมกับผู้คนนะครับการทำงานร่วมกันเนี่ยจะถือว่ามีโอกาสดีเนื่องจากดาวพระราหูนั้นได้มาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับในเมื่อราชาโชคกับเทวีโชคมาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะสนับสนุนเกื้อกูลกันเรียกว่าชาวราศีธนูนั้นมักจะได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องงานจากเพื่อนคนใกล้ตัวนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพระอังคารเจ้าเรือนปุตตานั้นไปตกมรณะนะครับก็มีโอกาสที่ลูกน้องท่านจะลาออกนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องโครงสร้างของบริวารลูกน้องในช่วงนี้อาจจะมีความวุ่นวายปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีอายุน้อยกว่าเนาะนะครับแต่ว่าในเรื่องของดาวการงานนั้นเป็นดาวพระพุธนะครับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไปนั้นจะโคจรไปตกอริละนะครับ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการดำเนินงานเข้ามาบ้างนะครับบวกกับดาวพระพุธเจอดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับคดีความนะครับต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาเอกสารอะไรพวกนี้ไม่ค่อยที่จะเป็นผลดีนะครับรวมไปถึงการเจรจาติดต่อการพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยจะเป็นผลสำเร็จดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกว่ายังไงดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับบุญกุศลเป็นดาวเกี่ยวกับความสำเร็จของท่านเนี่ยนะครับได้มาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชคตัวท่านเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะเหนืออุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่งไปท้อใจกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับยังไงให้ท่านเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวท่านเองนะครับทุกอย่างจะออกมาดีบวกกับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพพันธุด้วยนะครับชาวราศีธนูเนี่ยมักจะได้รับการสนับสนุนดีจากผู้บังคับบัญชานะครับจากหัวหน้าจากเจ้านายนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับครอบครัวคนในครอบครัวเนี่ยจะเป็นผลดีต่อท่านนะครับมักได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวค่อนข้างดีนั่นเองครับและในช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จจะโคจรออกจากอริแล้วนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นนะครับจะกลับมามีชื่อเสียงนะครับมีความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับพอมันเล็งมาที่ตัวของท่านเนี่ยมันเหมือนมีแสงสปอตไลท์พุ่งมาที่ตัวท่านนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับเป็นที่น่าจับตามองนะครับและที่สำคัญคือชาวราศีธนูนั้นนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีโชคดีที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะนะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นทั้งเจ้าเรือนการงานและเป็นเจ้าเรือนเกี่ยวกับเพศตรงข้ามเนี่ยไปตกอรินะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จมาทับเรือนปัตตานีใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามก็จะกลับมาค่อยๆดีขึ้นนะครับความสัมพันธ์ต่างๆก็จะดีขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับดาวพระพุธที่เป็นเจ้าเรือนการงานจะออกจากอริมาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จที่เรือนปัตตานีแล้วนะครับพอดาวการงานเล็งมาที่ตัวท่านเนี่ยนะครับใครที่มีความเหนื่อยนะครับความไม่เข้าใจหรือว่าปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะเคลียร์จนหมดสิ้นละนะครับแล้วก็มีโอกาสที่นะครับจะได้เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์งานใหม่โดยเฉพาะใครที่นะครับทนความวุ่นวายไม่ได้เนี่ยนะครับมีการลาออกจากงานนะครับอาจต้องการสมัครงานหางานใหม่ตั้งแต่สิบแปดมิถุนายนเป็นต้นไปท่านจะได้งานใหม่มีการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาจะสำเร็จเป็นผลดีนะครับต่อชาวลัคนาราศีธนูโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวนะครับมีโอกาสจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับได้เซ็นสัญญาเรื่องของการซื้อขายนะครับเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการเริ่มต้นโปรเจกต์งานอะไรพวกนี้นะครับท่านจะมีข่าวดีมาแน่นอนนะครับยังไงดาวแห่งความสำเร็จเล็งมาที่ตัวท่านแล้วนะครับทำอะไรไม่ต้องกลัวครับสำเร็จดีแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูให้หาเป็นบ่วงหน้ากระบาดบูชาติดตัวไว้บ้างนะครับจะได้ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองนะครับด้วยรูปลักษณะแห่งงูที่กินหางตนเองนะครับ คนโบราณเชื่อว่าจะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับและที่สำคัญเนี่ยบ่วงนาคบาศเนี่ยจัดเป็นอาวุธที่สำคัญมากนะครับตามตำนานเนี่ยเป็นสอนของอินทรชิตนะครับพระพรหมเป็นผู้ประทานมอบให้เป็นอาวุธที่สามารถปราบศัตรูได้อยู่หมัดเลยโดยเฉพาะช่วงที่ดาวการงานท่านไปตกอริเนี่ยนะครับจะมีคนที่จ้องจะทำลายชื่อเสียงหรือว่าแทงข้างหลังท่านนะครับบูชาบ่วงนาคบาศช่วยป้องกันคุ้มภัยได้และยังช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับงานอีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับเคล็ดลับนะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดนะครับทำบุญเป็นเงินขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ทำบุญในวันพุธได้จะดีเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีธนูท่านมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภานะครับแน่นอนว่าดาวพระเสาร์ยังคงอยู่เรือนสหัชชะนะครับยาวๆไปอีกประมาณสองปีนะครับทำให้ชาวราศีธนูนั้นจะมีโชคนะครับเกี่ยวกับการเงินอยู่เรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่ามุมนี้เป็นมุมโยกหน้านะครับนับจากเรือนลัคนาไปที่เรือนสหัชชะเขาเรียกว่าเป็นมุมโยกหน้าทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยจะคิดถึงแต่เรื่องของการหาเงินหาทองนะครับและมันมีเกณฑ์ดีด้วยนะมีโอกาสสำเร็จดีนะครับแต่ว่าดาวโชคลาภของท่านนั้นได้แก่ดาวพระศุกร์เนาะไปตกเรือนมรณะอยู่นะครับทำให้ในเรื่องเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของเงินร่วงเงินไหลเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังคงดูเหมือนเยอะอยู่นะครับผมโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับอาจจะบุตรหลานท่านนะครับมีค่าใช้จ่ายเจ็บป่วยมีค่ารักษาพยาบาลอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับส่วนใครที่เป็นเจ้านายนะครับเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะครับช่วงนี้อย่างที่บอกว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องให้ดีๆและการสอดส่องดูแลให้ดีๆมีโอกาสจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการหาเงินเนี่ยผมไม่เป็นห่วงชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถเพราะว่าดาวประจำตัวท่านได้ราชาโชคนะครับไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะดีเหมือนกับช่วงเวลานี้อีกต่อไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ตั้งใจนะครับทำงานแล้วก็เก็บเงินนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งจ่ายออกไปส่วนเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับอะไรที่มันควบคุมไม่ได้เช่นเรื่องของสุขภาพคนเราก็ย่อมเจ็บป่วยเป็นธรรมดามีค่ารักษาพยาบาลก็ไม่เป็นไรก็ดูแลกันตรงนั้นไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากชาวลัคนาราศีธนูไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับลืมบอกเลยดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่เรือนภพอรินะครับอันนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่มาจากการทำงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนนะครับการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้นะครับช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับให้งดเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารอะไรพวกนี้ไว้แต่ถ้าเกิดหลังจากสิบแปดเป็นต้นไปไม่เป็นไรครับดวงท่านคือดีจะทำธุรกรรมการเงินอะไรคือทำได้เลยนะครับดวงท่านเปิดแล้วดีแน่นอนครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับให้หาเป็นแก้วไหมทองมาบูชาติดตัวไว้นะครับจะได้ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าแก้วไหมทองเนี่ยนะครับเป็นเส้นผมของพระแม่ธรณีเนาะนะครับพระแม่ธรณีประทานให้กับคนที่มีบุญบารมีนั่นเองนะครับด้วยรูปลักษณะที่เป็นหินใสนะครับแล้วก็ข้างในมีไหมสีทองซึ่งเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเขาก็จะมีความสวยงามในลักษณะของธรรมชาตินะครับแก้วไหมทองแต่ละองค์เนี่ยก็มีลักษณะที่แตกต่างเฉพาะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสิ่งสิ่งนี้เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับและด้วยรูปลักษณะที่เฉพาะตัวนะครับและที่สำคัญคือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แหละคนโบราณจึงนำมาเป็นเครื่องประดับนะครับมาทำเป็นต่างหู เป็นหัวแหวนก็ดีนะครับมาทำเป็นจี้สร้อยห้อยคอก็ดีเขาเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เข้าหาผู้ที่ครอบครองนั่นเองนะครับยังไงหาเป็นแก้วไหมทองบูชาติดตัวไว้แล้วกันนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับให้ไปทำในวันเสาร์นะครับทำบุญเกี่ยวกับการถวายที่ดินนะครับทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนนะครับควรลงท้ายด้วยเลขสิบเพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับท่านมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนคู่ครองอย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองกับดาวการงานเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันเลยนะครับในช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงสิบแปดดาวความรักกับดาวการงานตกอริอยู่เลยนะครับในช่วงนี้ต้องระวังการทะเลาะกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีแฟนคู่ครองอยู่แล้วเป็นช่วงที่จะต้องถนอมน้ำใจกันโดยเฉพาะการต่อสู้กันโดยการใช้คำพูดนะครับการใช้วาจาเชือดเฉือนนะครับฟาดกันไปฟาดกันมาเหน็บแนมกันไปมามันไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับยังไงเรื่องความรักในช่วงนี้พยายามสงบปากสงบคำนะครับอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกันพยายามใช้ความรู้สึกนะครับให้นึกถึงวันวานนึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยคบกันนะครับมันจะทำให้มีกำลังใจในการที่จะคบหาดูใจกันต่อไปได้แบบยาวๆเนาะนะครับมันเป็นช่วงแค่เวลาสั้นๆตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบแปดนะครับหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปดาวความรักของท่านจะโคจรออกจากเรือนอรินั่นเองนะครับผมทีนี้ในเรือนปัตตนินะครับไม่มีดาวอะไรสถิตอยู่เลยนะครับแต่ว่าช่วงของวันที่สิบห้ามิถุนายนดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จจะโคจรมาอยู่ปัตตนินะครับสำหรับใครที่โสดอยู่เลยนะครับตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปดาวความสำเร็จย้ายมาอยู่เรือนคู่ของท่านแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ดวงความรักท่านจะดีสำเร็จสมหวังแน่นอนนะครับใครที่โสดหรือว่าก่อนหน้านี้สถานะไม่ชัดเจนนะครับอ่าดาวความรักของท่านก่อนหน้านี้ก็เหมือนไปอยู่ปุตตาเนาะก็เหมือนดีแต่ว่าบางช่วงก็มีการเดินถอยหลังนะครับเดินกลับไปกลับมามาเลยทำให้สถานะไม่ชัดเจนนะครับสักพักหนึ่งออกจากปุตตาก็มาตกอริเลยนะครับก็ทำให้ความรักที่ดูเหมือนจะดีก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าหลังจากในช่วงวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับมีโอกาสที่ดวงความรักท่านจะกลับมาสดใสสำหรับคนที่โสดหรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็ยังคงต้องระวังเกี่ยวกับการใช้คำพูดการถกเถียงกันนะครับการทะเลาะกันโดยการฟาดฟันด้วยคำพูดนะครับ หลังจาก สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปนู่นแหละดาวความรักโคจรมาอยู่ที่เรือนปัตตนิเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีแล้วคนโสดชาวราศีธนูมีโอกาสได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับมีโอกาสได้สัญญาใจกันเกี่ยวกับเรื่องความรักซึ่งคนโสดดวงความรักท่านดีมากส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคู่ครองอยู่แล้วแต่งงานแล้วนะครับอันนี้ความรักท่านก็จะกลับมาสดใสนะครับมีความสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับความรักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูเนาะวันที่หนึ่งถึงสิบแปดไม่ค่อยดีเลยหลังจากสิบแปดเป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะคนโสดหรือไม่โสดความรักท่านคือดีแน่นอนนะครับอันนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับชาวราศีธนูนะครับให้หาเป็นหน้าเกี้ยวมาบูชาติดตัวไว้ด้วยนะครับจะได้ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับความรักนะครับด้วยรูปลักษณะแห่งงูหรือว่าพญานาคที่เกี้ยวพันกันอยู่นี่เองนะครับคนโบราณเชื่อว่านะครับใครที่บูชาหน้าเกี้ยวเนี่ยจะทำให้รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับและที่สำคัญก็คือวังพิภพบาดาลเนี่ยนะครับถ้าเกิดนาคานาคีตนใดเข้าพิธีหน้าเกี้ยวแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นพิธีรักษาสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวนะครับเปรียบเสมือนการบูชารักแท้ ของเหล่าพญานาคราชนั่นเองนะครับทำให้คนที่บูชานาคเกี้ยวนั้นสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ง่ายนั่นเองนะครับผมโดยเฉพาะใครที่พื้นดวงเกิดดาวความรักไปตกอริมรณะวินาศนะครับยิ่งในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนดาวความรักไปตกอริอีกนะครับหานาคเกี้ยวบูชาติดตัวไว้ด้วยจะได้ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับความรักนั่นเองครับสำหรับการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับให้ไปทำบุญในวันพุธนะครับเหมือนกับเรื่องการงานได้เลยเนาะนะครับทำบุญเกี่ยวกับการชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดเนื่องจากเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนคู่ครองและเป็นเจ้าเรือนการงานนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการเราแล้วนะครับวันนี้ก่อนจากกันยังไงก็อยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนั่นเองวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ